เชอรี่ก็หยิบผักยัดยัดใส่ปากแล้วก็แบบเฮ้ย
ผัก ไป
มันอร่อยว่ะคราวนี้เชอรี่ก็เริ่มเอาผักมาห่อรวมกันเรากินแหนมเนืองมันจะมีช่วงคำสุดท้ายอะผักใกล้จะเริ่มหมดผักที่เรากินไม่เป็นน่ะเราก็จะเอามาใส่ห่อห่อกินไปเฮ้ยอร่อยดีว่ะหลังจากนั้นเชอรี่ก็ติดเลยเมนูโปรดเฉยก็คือเปาะเปี๊ยะสดเวียดนามก็คือผักเนื้อสัตว์ห่อแป้งเหมือนกันและน้ำจิ้มคนละรสชาติกันเลยก็ว่าอร่อยเหมือนกันนะ
กลับ พอตอน ใช่ปะ ที่ ไอ้ แล้วก็ กลายเป็น ส่วนอันนี้ น้อง แต่คน ซึ่งเชอรี่
แต่คนละแบบส่วนตัวเมนูนี้เชอรี่รู้สึกเข้าถึงผักมากถึงจะอร่อยแต่เชอรี่ก็ชอบแหนมเนืองมากกลับมากินแหนมเนืองดีกว่า
ส่วน รู้ ว่า ว่า อุ้ยอุ้ย
ปากมายวนมาสับแล้วน้องจะเป็นแป้งปากหม้อไส้หมูสับใส่ผักนิดโรยกระเทียมเจียวนิดเขาจะมีน้ำจิ้มหวานๆมาให้ราดเรียบร้อยก็เขมือบใส่ปากได้เลย
รอย เขาจะมี ไร
สัมผัสน้องจะนุ่มๆเบาๆหมูสับค่อนข้างละเอียดคู่กับหมูยอนี่อร่อยมากอร่อยอย่างนี้ขออีกคำหนึ่งนะ
หมู กิน อร่อย
ระหว่างเคี้ยวก็หาผักมากินแกล้มสักหน่อย อิ่มแป้เลยอาหารเย็นหรือหลังอาหารมื้อสุดท้ายของวันเบิร์นวันละเม็ดนะคะอย่าลืม
หลังจบ พี่พัด